นี้หน้าจอ ฟังก์ชันใหม่ของแอป mymo นะคะ อ่า เราเข้ารหัสแล้วเนี่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ การเข้าระบบก็ยังมี บางคนก็เข้าได้นะคะ บางคนก็ยังเข้าไม่ได้ ตอนนี้เริ่มช้าแล้วนะคะ อ่า เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราลองมาดูค่ะ ว้าว ทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ อ่า เอาใหม่นะคะ เข้าใหม่ อืม จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น เวอร์ชั่นเดิมนะคะ ก็จะมีแค่ตัวหนังสือ แต่ตัวนี้มันมีไอคอนเป็นรูปขึ้นมาทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ หน้าแรกที่เราเข้ามาเลยเนี่ย มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาทั้งหมด แปด ไอคอนนะคะ ก็มีการโอนเงิน ถอนเงิน รายการโปรดสแกนเพื่อจ่ายกองทุน สลากดิจิตอล แล้วเราลองเข้าไปดูเมนูอื่นๆสิคะ อ๋อ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ธนาคาร ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในตัวแถบด้านซ้ายมือนะคะ แต่ตอนนี้มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาทั้งหมดนะคะ มีเติมเงิน สแกน คิว อาร์ Code บัตรเครดิต อ่า ทีนี้เราย้อนกลับไป มาดูแท็บข้างล่างแท็บที่สองค่ะ แท็บบัญชี บัญชีเนี่ยจะมีขึ้นว่าบัญชีของฉัน ก็จะพบบัญชีเงินฝากที่เรามีทั้งหมดสลากออมสิน สลากดิจิทัล สินเชื่อนะคะ กองทุน แล้วก็ตัวประกันนะคะ ที่ทำกับทางธนาคาร เรามาดูแท็บข้างล่างนะคะ แท็บที่สาม ก็คือจะมีประวัติ ประวัติเนี่ยก็จะมีประวัติการโอน นะคะ ทั้งหมด รายละเอียดการโอนก็จะอยู่ในนี้เลย มีการโอนเข้าโอนออก อันนี้จะขึ้นประวัติทั้งหมดนะคะ ต่อไปแท็บบิล แท็บบิลเนี่ยค่ะ อ่า แท็บบิล ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เราจะเข้าใจมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีรูปขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเข้าไปในแต่ละ รายการแต่ละแท็บเนาะ จะมีอันนี้รายละเอียดขึ้นมาหมดเลย แท็บอื่นๆค่ะ แท็บอื่นๆก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะคะ การตั้งค่าโอนเงิน วงเงินการทำรายการ เปลี่ยนรหัส การเปิดใช้ลายนิ้วมือ อ่า อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ นะคะ ที่เข้ามา มีการสามารถซื้อประกันผ่านแอปได้ด้วย อ่า คลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาสอนการโอนเงินใน mymo ในเวอร์ชันใหม่ให้ดูนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดถูกใจกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ